สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้มุกก็อยู่ในป่านะคะ เดี๋ยว มุกจะพาไปเก็บผลไม้ป่า เดี๋ยวจะเป็นผลไม้ชนิดไหนนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตรงนู้นนะคะ ต้นใหญ่ๆนะคะ เป็นต้นผลไม้ที่เราจะไปเก็บค่ะ ต้องฝั่ง โดงเข้าไปนะคะ มันก็จะรกๆหน่อยนะคะทุกคน โอ้โห
โอ้ย
เราเห็นที่นี่ลูกนึงนะคะ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า นี่ค่ะ มันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน ต้นมันใหญ่มากเลยค่ะทุกคน มองไม่ค่อยเห็นนะคะ ตรงนี้
นี่
สิ โอ้ นี่ไงคะทุกคน โอ้โห เป็นดอย ไปนี่ล่ะ นี่ค่ะ ข้างในมันเป็นอย่างนี้ มุกก็เคยให้ดูรูปในเพจแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่อันนี้ลูกมันจะสุกเป็นสีดำ มดเยอะมากเลย ข้างหลังข้างหลัง
สุกจนแตกอ่ะ
เนี่ย มด
จนมัน
อือหือ หวานมาก อร่อยกว่าตอนนั้นอีกเนาะใช่ปะ
ตอนนั้นมันยังไม่สุกเลย
ตอนนั้นลูกมันแดงๆอ่ะ มันยังไม่สุก ดูค่ะ ต้นมันเยอะมากเลยค่ะทุกคน
รสชาติคล้ายๆสตาร์แอปเปิลเนี่ย
มันเป็น แต่มันจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เนี่ย เป็นพุ่งตรงนี้ค่ะทุกคน ตรงนี้ ค่ะ ตอนนี้มุกก็รอเนาะ รอพี่สาวไปเอาไม้ไผ่มาสอยเอาผลไม้นี่นะคะ ผงน้ำนองนะคะ <laughs> ถามว่าอยู่ไหนกัน
มดกัดแล้วมันออกมา ให้แค่ต้นหอได้ไปอ่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะไป ดูที่พี่เขาสอยเอานะคะ
จะเอาพวงนี้ ไม่
ทุกคนพี่สาวก็ไปตัดไม้ไผ่มาค่ะ เดี๋ยว เราจะสอยผลไม้ป่ากันค่ะทุกคน พลาคนละในปากอ่ะ โอ้ย ยุง
ไป
ทุกคน ดูนี่ยุงกัด
กูได้ทีตากูมัน
เลือดออกเลย นี่คือคนสอยนะคะ สองคนช่วยกัน
บ้า
หล่นแล้วนะคะ ผลไม้หล่นแล้วทำไมต้องกรี๊ดด้วย
มันไม่เหลือ
<laughs> ดีใจพี่สายบอกดีใจ
ไม่ใช่ดีใจตกใจ มันตกลงมา
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นพวงอยู่ไหมคะทุกคน เพราะว่ามันหล่นลงมา อาจจะแตกกระจายนะ
ไง
ตอนนี้ มุกก็ หาผลไม้ที่หล่นมาเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่รอ
ตอนนี้กำลังตามล่าหาผลไม้ที่หล่นลงมาค่ะทุกคน นี่ไงสวยมาก
มันแตกไหม
ไม่นะ ยังเป็นกลุ่มอยู่
เออจะตาใส่กินเรื่องของกินอย่างเว้ยเลย
นี่ค่ะทุกคน สวยอ้ายกลิ้ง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 ค่ะกลิ้งลงไป กลิ้งไปไหนแล้วอ่ะ <laughs> มันกลิ้งลงไปทุกคน มุกก็จะต้องตามมันลงไป โอ้ย กว่าจะได้กินก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเนี่ย ยุงก็กัดเนาะแมลงก็เยอะ อ้อย นี่คือ ผลน้ำนองนะคะ สวยมากลูกใหญ่
เอาเล่นเห็นกัน
แล้วก็สุกดำเลย ตึบตึบตึกรู้แล้วนะอันกระเป๋านี้นะคะ เนี่ย ที่จริงเอาไว้ใส่มีนะ นี่ค่ะทุกคน เราได้เป็นกลุ่มอย่างนี้เลย อันนี้คือมันสุกจนแบบ มันแตกแล้วอะแต่มันยังดีกินอยู่นะคะ
เป็นพวงเลย
ผลไม้นี้ น้ำนองเนาะ
ไม่แน่ใจว่ามันคือลูกอะไรแต่รสชาติมันจะคล้ายๆสตาร์แอปเปิลอะ
ผงน้ำนอง ไม่ลอ งไป search ดิ ถ้าพิมพ์มาว่าต้นน้ำนองหรือผงน้ำนองมันก็จะขึ้นแบบนี้มันจะเป็นพวงแต่ว่าลูกมันจะเล็กกว่าแต่อันนี้คือเหมือนน้ำนองป่าอย่างเงี้ยเหรอมันมีที่แบบว่าเขาปลูกด้วยไง ลูกใหญ่นะ หูยน่ากินมาก นี่ค่ะข้างในเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน
ไหนเมื่อกี้มันมีตรงไหนอ๋อสีแท้สูงว่ะ ไหนลองชิมดูสิ
อร่อย หวานนะ หวานแล้วก็หอมด้วย
ครั้งที่แล้วมันยังไม่ค่อยสุก
เก็บแค่นั้นใช่ไหม เมล็ดของผงน้ำนองนะคะผลไม้ อันนี้คือลูกที่หล่นใต้ต้นนะคะ มันก็ไม่ดีแล้วนะ หล่นเยอะ ลูกนี้ดีหรือเปล่า เดี๋ยวดูแป๊บ สมัยก่อนนี้ต้นมันสูงเราก็เก็บแค่ที่มันหล่นนะบุษบา โอ้ย
เดี๋ยวนี้นี่ปีนเลยจ้า
โอ้โหมดเยอะมาก เนี่ย ไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ มันสุกเกิน มันสุกจน
อร่อยนะ ชอบกินอยู่
หวานมาก
โอ้ย มดขึ้น
หมดเยอะมาก
เต็มเลย
ไปไหนหมดละ
มีลูกเดียว <laughs> มีอีกไหม
แต่เยอะอยู่
นี่ก็เป็นพวงนะคะ นี่ อันนี้ก็ช่วยกันหาผลไม้ที่ร่วงเมื่อกี้นะคะ มันไม่รู้ว่า หล่นที่ไหน แต่ใต้ต้นมันนะคะทุกคน ผลมันร่วงเต็มเลย เต็มพื้นเลย แต่ว่ามันเน่าหมดแล้วนะคะ นี่คือ สัตว์เขาก็ชอบนะคะ เพราะว่า มันหวาน เนี่ยอันนี้คือ ลูกที่ไม่สุกนะคะ มันจะเป็นสีเขียวก่อน แล้วก็มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดง สีแดงหลังจากนั้นถ้าสุกมันก็จะเป็นสีดำค่ะทุกคน อันนี้เราก็พอแล้วค่ะ เราก็จะกลับกันแล้ว โอ๊ย อาคนไม่ชอบกระเดมอดิ ตาอ๋อ นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่มุกไปเก็บผลไม้มาแล้วนะคะนี่มุกก็อยู่ที่จุดชมวิวของหมู่บ้านเมืองแพมนะคะ มีที่จอดรถกว้างขวางนะคะ แล้วก็สามารถนั่งชมวิวพักผ่อนก่อนที่จะเข้าไปเที่ยวในหมู่บ้านนะคะ นี่ค่ะ คือ ตอนนี้เป็นฤดูฝนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียว ทุกที่ก็จะเป็นสีเขียวไปหมดเลยค่ะทุกคน ที่นั่ง ที่ การท่องเที่ยวบ้านเมืองแพมเขาได้ทำไว้นะคะ นี่คือผลไม้ที่เราไปเก็บเมื่อกี้นะคะ โหมันใหญ่มาก ลูกมันใหญ่มากเลยค่ะทุกคน สวยเป็นพุ่งเหมือนนี้เลยค่ะ นี่ผลไม้นี้ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เรียกว่าน้ำนองนะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะแกะข้างในให้ดูนะคะ นี่ค่ะทุกคนสีสวยมาก เป็นออกสีแดงส้มนะคะทุกคน น่าติด
กินเสร็จแล้วก็ยิ้มด้วยนะ
อร่อยมาก หวานมากเลยค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนได้ชิมจังเลย อร่อย นี่คือลักษณะใบของมันนะคะ ด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้
那这个就是把拉差阿克森。
แล้วนี่คือด้านในค่ะ
อืม
และนี่ก็คือผลของมันค่ะ นี่ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้มุกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ